สวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่ผู้รักความก้าวหน้าและความยั่งยืนด้านการเกษตรวันนี้มิสเตอร์เกษตรยั่งยืนครับอยู่ที่บ้านเนินดินแดงนะครับตำบลแหลมงอบอำเภอเมืองจังหวัดตราดมีความภูมิใจนําเสนอนะครับซึ่งเราเคยมาเยี่ยมเยียนสวนแห่งนี้แล้วเธอนั้นใช้คู่หูพิจศรษรมาเป็นระยะเวลา3ปีที่สําคัญครับเธอบอกว่าตอนนั้นใช้มาก็ดีอยู่แล้วนะครับทุเรียนรัดอ่อนลูกไม่ล่วงนะครับที่สําคัญ นะครับเธอบอกว่าประทับใจลูกเบ่งดีเหลือเกินนั่นคือความประทับใจเมื่อครั้งเรามาเยี่ยมเยียนเขาก่อนคราวนี้ครับเธอคิดยังไงไม่ทราบครับตัดสินใจให้ทุเรียนสาวของเธออายุ3ปี2เดือนแล้วเธอบอกว่าจะไว้ลูกแต่ปรากฏว่าเพื่อนบ้านข้างเคียงมาเห็นเธอเท่านั้นแหละครับบอกว่าจะไว้เหรอเพราะว่าทุเรียนสาวอย่างเนี้ยสอนเป็นอย่างเนี้ยสอนให้เป็นลูกอย่างเนี้ยมันจะมีลักษณะคือหนึ่ง ทุเรียนจะไม่สวยนะผลจะไม่สวยอาจจะเป็นโบหรือแค่หรือเขาเรียกว่าทุเรียนกระดูกมันเป็นอย่างไรกันนะเธอถึงมีความมั่นใจประทับใจและกล้าที่จะลุยไปกับทุเรียน3ปี2เดือนของเธอนะครับวันนี้เราอยู่กับที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์และเจ้าของสวนครับสวัสดีครับครับเ,ออเจ้าของสวนแห่งนี้นะครับเคยเจอกันแล้วมีชื่อมีเสียงบอกเพื่อน,นพ้องด้วยครับผมค่ะฉันคมคายค่ะตังถาโตอยู่ที่ ตำบลแหลมกอบจังหวัดตราดค่ะครับผมอีกท่านหนึ่งไปที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์ครับครับผมอาจารย์บัญชาสดาวงครับครับที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์นะครับผมถามเลยนะครับคอาจารย์บัญชาครับที่พาผมมาสวนนี้เคยพามาแล้วครั้งหนึ่งครับผมครั้งนั้นก็มาเมื่อสามปีก่อนเนาะเราได้มาคุยกันเรื่องความประทับใจต่างๆและอาจารย์บัญชาครับยังไงถึงพาผมมาซ้ําเติมที่นี่ครับ ครั้งนี้จะจะจะเป็นครั้งที่อาจเกิดความตื่นเต้นเพราะว่าทุเรียนของพี่ปีนี้เป็นทุเรียนใหม่อายุ3ปีกว่าครับ,รบ,รบที่ได้ใช้ผิดพันธุ์คู่ของพระจันทร์เนี่ยนะครับเอามาฉีดตั้งแต่ช่วงทําใบทําดอกเลยนะครับอ่าครับก็เลยอยากจะให้มาถ่ายทําว่าวันนี้นะครับผิดพันธุ์ของเราเนี่ยมันสามารถที่จะช่วยให้ทุเรียนอายุ3ปีกว่าเนี่ยติดลูกติดผลแล้วผลสวยมาก อให the ้อาจารย์มาดูนะครับโอ้โหครับเนี่ยว่าผมมาดูแล้วครับผมก็เห็นว่าทุเรียนขนาดนี้ครับผมขอเนื้อที่เรียกว่าพี่คมคายค่ะหรือป้าคมคายดีครับได้ทั้งหมดครับทถ้าสดชื่นนะครับเพราะหัวใจเรามาสดชื่นอยู่แล้วป้าคมคายครับตรงนี้นะครับที่ตรงนี้เรามีทุเรียนพันธุอะไรครับเนี่ยมีหมอนทองค่ะหมอนทองแล้วก็พวงมาีนิดหน่อยครับคแต่หมอนทองนี้อายุเท่าไหร่ครับตอนนี้ที่เรายืนอยู่เนี่ยไอ้สามปีสองเดือนครับค่ะ ก็เลยเกิดความขัดททับใจตรงที่ว่ามีแต่คนเขาบอกว่าทําไมจะเอาลูกเร็วนักทไอ้ทุเรียนอายุอย่างน้อยอยู่เขาไม่กลัวมันตายเลยอย่างนั้นอย่างนี้เนาะครับเราก็บอกว่าืออย่างไงเราก็ไม่ฟังคือว่าเราอยากท้าพิสูจนะ์เนาะว่าอออาหารเสริมพืชที่เราใช้อยู่ตลอดเวลาที่ผ่านมาแล้วมันจะดีแค่ไหนรเราเราก็เลยบอกว่าเออตัดสินใจก็พ่อบ้านบอกว่าเอาเลยเอาลูกเลยอะไรแบบนี้เขาบอกว่าเดี๋ยวออกลูกมามันก็ตายเอากตอยากจะรู้อีกเล้วมันก็ ลูกไม่สวยมก็เป็นแต่แค่มันก็ตกไซมันก็เข้ากล่องไม่ได้ออคุยกันไม่สนใจเราก็ตัดสินใจมีให้มันมีลูกเลยครับเออนั่นแหละแล้วบเพราะเรามีตัวช่วยที่ดีของเราอยู่แล้วเราก็วางงี้เนาะออกับทีนี้กบอกว่าเออก็บอกว่าพี่ต่คนผ่านไปผ่านมาเขาบอกเอ,อ้ยทำไมสุเรียนสวยนะใช้อะไรใช้อะไรทําไม มีลูกแล้วทาไมใบไม่โสมบอกใช้คู่หูของเรานี่แหละอะไรบางอย่ใช้มาหลายปีแล้วก็เลยางอย่าง <Okay. S 2> ใครก็จะว่าอย่างไงก็แล้วแต่เราไม่สนหรอกตาย mm hmm. ไปตายเดี๋ยวก็รู้ตาดรูกออกแล้วก็รู้เราบางี้่าอ oh. นั่นแหละก็เลยแบบแบบภูมิใจอะ่ะประทับใจ mm hmm. ในคู่หูวัสจุจันจของเรามากเลยอะแ mm hmm. บบมันดีจริงๆอื mm hmm. บอกเลยว่ามันดีไม oh. ว่าอย่างไงก็ oh. คือดีจริงๆอะ่ะ ครับข้างภูมิเหลือเกินนะครับเพราะว่าเธอมีความมั่นใจภูมิใจแล้วก็ประทับใจบไอ้ตรงความมั่นใจนี่แหละครับทำให้เธอกล้าไม่ใช่เสี่ยงนะครับเพราะมันมันมั่นใจแล้วไม่กลัวความเสี่ยงต่อให้เพื่อนบ้านมาบอกใช่ไหมครับว่าระวังนะมันจะเป็นโบ้นะลูกมันจะใหญ่ผิดซ้ายไปถูกไหมครับลงกล่องไม่ได้แล้วก็อาจจะเป็นเค่นะก็คือลูกใหญ่นั่นแหละเราไม่เชื่อครับแล้วเขาบอกว่าอะไรอีกถ้ามันเป็นโบเป็นไอ้ไซส์ผิดปกตินอนมีอะไรอีกที่เป็นกระดูก เออกระดูกนี่มันยังไงกระดูกเหมือนกับว่าอีกข้างหนึ่งมันจะมีอยู่สองภูครับแต่อีกข้างหนึ่งมันจะแบบเป็นเว้าเข้าไปมันไม่มีไม่มีไม่มีเนื้ออ๋อคำว่ากระดูกคือไม่มีเนื้อะแต่ลูกนี่ใหญ่คข้างหนึ่งมีภูอีกข้างหนึ่งไม่มีภูไอ้กระดูกนี่มันเป็นยังไงถึงมันมันมันเขาในอดีตนันคือถ้าทุเรียนสาวอย่างเนี้ยโอกาสเป็นโบเป็นเข้เป็นกระดูกเนี่ยเยอะมากเลยใช่ใช่แล้วก็ต้นก็จะตายด้วยต้นก็จะตายต้นก็จะโทรมนี่แต่ ของเราเนี่ยไม่เห็นมิ้จะโทมตรงไหนใบเราก็เฉียวเต็มลูกมันก็ใหญ่หนามันก็สวยอมองไปไหนมันคือสวยอะ่ะเราจะบอกว่าไงอ่ะของของเรามันสวยจริงๆนาํสวยนาสวยลูกสวยใครผ่านไปก็บอกว่าสวยวใช้อะไรทําไมมันใหญ่อย่างนี้เราก็มีของดีก็บอกให้ใช้ไม่ยอมใช้การเราก็ว่างอย่างเนาะก็มันไม่มีเงินอ้าวจะทํายังไงละก็เลยว่างก็บอกว่างี้นั่นแหละ ท่านดี่รักครับความมั่นใจคงไม่ต้องพูดมากดูจากสายตาของท่านที่เห็นในขนาดนี้นะครับว่านี่คือพลังของความมั่นใจพลังของความเชื่อมั่นเมื่อคนเราเชื่อมั่นแล้วครับตั้งใจทํานะครับแล้วก็รู้อยู่ว่าความเชื่อมั่นนั้นนะครับมันเป็นความยั่งยืนด้วยเธอก็บอกว่าอย่างไรเสียต้นของเธอก็ไม่ตายวันนี้อยากท้าพิสูจน์เลยว่าดูเลยว่าของเราเนี่ยเรียนเราสามปีสองเดือนเนี่ยมีมีกระดูกไหมอยากให้เดินดูเลย อยากมีไหมไม่มีไม่มีมมมมครับไม่มีกระดูกไม่มีโบกเกินไปมีแต่ทรงแบบได้กล่องเข้ากล่องได้ทั้งนั้นเลยแล้วอัตราส่วนในการใช้ผลิตภัณฑ์ยังไงครับก็สองสองร้อยสอง้อยซีซีเราจะใส่ สิบห้าก็ได้ค่ะสิบห้าส่วนมากก็สิบเนาะสิบช้อนเนาะสิบช้อนแล้วก็สองร้อยลิตรเตะสองร้อยลิตรน้ำสองร้อยลิตรใช่เราใส่เวอร์แพนนะครับเวอร์แพนต์แบบผงนั่นไปโซเดียมสองฝาสองฝาแล้วก็ไอ้นั่นสิบเวอร์แพนต์สิบช้อนนะครับช้อนหรือสิบห้าก็ได้ถ้าเราอยากจะให้มันโตเร็วแล้วเราฉีดบำรุงยังไงครับเราก็กี่วันครั้งเราฉีดเจ็ดเจ็ดถึงสิบเจ็ดถึงสิบวันครั้งขั้นแรกเราก็จะเจ็ดเจ็ดติดต่อกันหน่อยพอพอมันเริ่มมัน เริ่มโตขึ้นแล้วก็ห่าออกมาเหลือสิบเหลือสิบสิบวันพ้นทีก็ได้อือนี่ก็พ้นมันอย่างนั้นมาเลยตลอดจนถึงวันนี้ค่ะนี่อีกกี่วันจะเก็บผลได้ครับเนี่ยวันวันที่สิบค่ะ บทที่ <ừ, S> 10ไม่เกินนี้ก็บอกเพรแล้วแบบมันมีความหัศจรจย์เกิดขึ้นมามันโตเร็วมันเบ่งพูอาจารย์รแล้วก็บอกคุยกับพ่อบ้านว่าพ่อพ่อเราอ่ะไม่ต้องขีดไปใส่ลูกมันเยอะเกินไปนะเราขีดใบก็พอเดี๋ยวมันจะเป่งเกินไปเราบอกอย่างนี้เลยอ๋ออันนี้ก็เป็นเทคนิคอันหนึ่งนะครับว่าใช่จริงๆพราะลูกมันมันมันสมบูรณ์อยู่แล้วถูกไหมครับใช่ค่ะไม่ให้มันต้องไปสมบูรณ์มากกว่านี้ก็ไปบำรุงใบไว้ก่อนเลยใช่ กรณีที่มันเขายังเป็นต้นสาวด้วยใช่ค่ะนี่ก็ถือว่าเป็นเทคนิคนะครับว่าต้นสาวเราก็บำรุงใบดีกว่าด้วยถูกไหมครับใ,ให้เขาหาอาหารเพราะาตอนนี้อาหารลูกเต็มแล้วถูกนะครับก็ถือว่ามีข้อคิดอะไรครับที่จะเตือนเกษตรกร,ร,กรผู้ที่กําลังมี3ปี<ม>อายุกําลังสาวๆอยู่เนี่ย แล้วก็อยากจะให้กําลังใจเขายัางไงครับค่ะเกษตรกรชาวสวนทุกคนนะคะไม่ต้องไปกลัวว่าเออทุเรียนเราสามปีกว่กวาเนี่ยจะเอาลูกไม่ได้มันจะตายมันจะอะไรคือไม่ต้องไปเชื่อใครค่ะเราเชื่อเชื่อตัวเราเองเราเชื่อผิสพันธ์ที่เราใช้อยู่เนี่ยไม่ต้องมาเชื่อใครทั้งนั้นก็จากที่เห็นเนี่ยฉันไม่ไม่เชื่อใครคพอผลผลิตออกมามันก็ได้สมบูรณ์มันก็จะได้ใบสวยอน้ําสวย ภูสวยไม่มีตะเข้เหมือนอย่างที่เขาพูดเลยเนาะต้นก็ไม่ส้มด้วยไม่ส้ม,อมเอาอย่างนี้ตอนนี้คาดการเรามีทั้งหมดกี่ต้นครับเนี่ยคาดการทั้งหมดมี300ต้นค่ะ300้ต้นเรากะว่าเนี่ทุเรียนสาวเ่าเนี้ยถูกไหมครับเอาทุเรียนสาวนี่มีกี่ต้นทุเรียนสาวมีก็ประมาณ200กว่าต้น200กว่าต้นปีนี้เราเลิ่มต้นเนี่ยเราคิดว่าสตาร์ทด้วยสักกี่ตันกันเนี่ย จะนับทุกวันเนี่ยนับได้กี่ลูกนะันบได้กี่ลูกนะสวยอะ่ะพันลูกค่ะพันลูกโอ้ออทุเรียนสาวได้พันลูกก็ไปคิดกันเองนะครับเดี๋ยวดูตามภาพที่ท่านเห็นก็นแล้วกันว่านี่คือความมั่นใจของป้าคมคายพี่คมคายหรือป้าคายของเราเนี่ยนะครับว่าท่านมั่นใจในอดีตตั้งแต่3ปีที่แล้วแล้วเธอก็มีความเชื่อมั่น พลังแหนนบงบ่งความเชื่อมั่นนี่นะครับก็บ่งบอกว่าเธอนั้นเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ที่มีความเชื่อมั่นมั่นใจแล้วก็ประทับใจผลิตภัณฑ์โดยตลอด <c oughs> ใครจะว่ายอย่างไรจะมาล้างเธออย่างไรเธอสะบัดขาหลุดทุกที่ครับ <c oughs> ใช่ค่ะ <c oughs> จะมายึดบดึงอย่างไร <c oughs> ก็ไม่มีผลอะไรมั่นใจเรา,าใจเรา,เราคือใจเราใจเราไม่ต้องไปเชื่อใครเราเชื่อใจเราค่ะเราเชื่อว่าของผลิตภัณฑ์ที่เราใช้ผ่านมามันดีแล้วมันยังไงมันก็ต้องดีมันจะ เป็นไปไม่ได้ที่มันจะไม่ดีมันต้องดี oh. เรามั่นใจค่ะครับเต็มร้อยเนี่ยครับมั่นใจย้ําถึง3ามสี่รอบ <c oughs> แปลว่ามั่นใจเหลือเกิน <c oughs> เหลือกําลังของความมั่นใจคท <c oughs> ้ายที่สุดนี้นะครับผมก็อยากให้ท่านที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์ครับได้บอกพี่น้องเกษตรกร,ร,กรถึงความเชื่อมั่นแบบที่ป้าคมคายเขามีความเชื่อมั่นนี่ครับครับก็อยากจะฝากเรียนนะครับว่าวันนี้นะครับเราทําสวนนะครับเราปลูกทุเรียนเนี่ยแหละครับนะะผมเชื่อว่าถ้าเราเปิดใจลองมารับ รับรู้เรื่องราวของผิดพันธุ์โดยเฉพาะเรื่องของตัวคู่มัตะจันนะครับแล้วก็ปุ๋ยหญิงเกษตรเนี่ยนะครับผมเชื่อว่ามันสามารถจะตอบโจทย์ได้นะครับเพราะว่าอย่างสวนของพี่คงคายเนี่ยนะครับได้ใช้มาแล้วตั้งแต่เริ่มทุเรียนก็คือสามปีนี้นะครับจนะเริ่มปีเริ่มตั้งแต่ปีแรกมานะครับนะก็เห็นผมเห็นพัฒนาการมันแตกต่างเรื่อยมาเช่นนะครับต้นก็โตวันโตคืนนะครับ ความสมบูรณ์ก็มีก็สำคัญคือต้นไม่ค่อยป่วยนะครับเขาในเข้อดีนะครับเราสามารถฉีดเอามาฉีดที่ใบได้ฉีดที่ลูกได้ฉีดลงดินได้นะครับในะนะการช,ช่วยให้เรื่องของอ,อัตราการสูญเสียเนี่ยไม่ค่อยมีนะครับรวันนี้ถ้าใครอยากจะฝากว่าถ้าใครอยากจะลองใช้ไม่ยากครับนะลองติดต่อที่ตัวแทนทั่วไปได้เลยนะครับนะโดยเฉพาะ ถ้าซื้อจะเป็นโปรโมชั่นเนี่ยจะถูกมากๆเลยนะครับแล้วก็เราคือจะประหยัดนะลดต้นทุนและอย่างคือเราจะลดไปได้หลายตัวครับอาจารย์ครับหญิงเกษตรใช้หรือยังใช้ค่ะอย่างทุเรียนสาวอย่างเงี้ยเราใช้หญิงเกษตรยังไงครับสองกิโลค่ะสองกิโลต่อต้นเดือนละกี่ครั้ง้ายสิบหกวันที่หนึ่งที่หนึ่งครั้งหนึ่งค่ะสิบหกครั้งหนึ่งค่ะโอ้โหนี่มันว่าเดือนสองครั้งอะเดือนละสองครั้งครั้งละสองกิโลใช่ค่ะโอ้โ นี่ไม่ธรรมดานะครับเทคนิคนี้นําไปใช้ได้ในวันนี้สวนทุเรียนหังป้าคมคายนะครับอายุ3ปี2เดือนกว่าๆใกล้เก็บผลผลิตนี้เธอย้ําซ้านะครับแล้วก็เตือนพี่น้องเกษตรกร,กรว่าเธอมีความมั่นใจเธอมีความเชื่อมั่นเธอมีความประทับใจจะใช้คู่หูประกอบด้วยหญิงเกษตรเพื่อการบํารุงดูแลรักษาทุเรียนสาวให้เขาสอนให้เป็นให้รู้จักออกลูกเธอมีความเชื่อมั่นว่าผลิตภัณฑ์ของเธอปีนี้ออกมาเป็นพันลูกแน่นอน แลวก็สมบูรณ์พูนสุขอย่างนี้นี่แหละครับเกษตรกรยุคใหม่ถ้าเชื่อมั่นมั่นใจประทับใจท่านจงยืนหยัดครับว่าท่านคือน,นักการเกษตรตัวจริงรและวันนี้ก็เป็นอีกผลงานหนึ่งครับที่เรียกกันว่าใช้กระทุรเรียนสาวแล้วประสบความสําเร็จวันนี้ขอขอบคุณทั้งสองท่านครับที่มาได้ให้ความรู้รเป็นวิทยาทานกับเพื่อนพ้องพี่น้องด้านการเกษตรมิเจอเกษตรยั่งยืนครับยังติดตามเพื่อคุณค่าของผลิตภัณฑ์3ามเกลือเวอร์แพนจะเดินทางไปทุกที่เพื่อตรวจสอบว่าท่านนั้น ใช้จริงแล้วมันลดต้นทุน